10 นิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่23กันยายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลย์ทุกงวดนะครับ